คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ TFT ของ แซด ยี่สิบห้า อาร์ บักงูเขียวของผมนะฮะสิ่งที่ต้องมีก็คือมี สาม อย่างนะฮะที่เราจะทำการเปลี่ยนหน้าจอ สาม อย่างนี้จะเป็นของตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ แซด ยี่สิบห้า อาร์ อย่างที่หนึ่งนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือหน้าจอ TFT จอสีนะฮะจอตัวใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะอย่างที่สองก็คือปลั๊กนะครับเว้ย ปลั๊ก ปลั๊กแปลงนะครับปลั๊กแปลงจากเรือนไมล์เก่าเข้าสู่เรือนไมล์ใหม่นะครับแบบตรงรุ่นนะฮะ เสียบเข้าไป ปุ๊บแล้วฝั่งนี้ตัวเมียก็จะไปเสียบเข้ากับตัวรถที่เป็นตัวผู้
โอเคครับ ประกอบเข้าเสร็จเรียบร้อยนะ นี่หน้าจอเข้าตำแหน่งสวยๆเลยเรามาเปิดทดสอบกัน นี่
หน้าจอตัวใหม่สวยงามนะครับได้อรรถรสการขับขี่แบบตัวใหม่เลยนี่ผมปรับเป็นโหมดสนามให้ดูนะฮะ นี่ display Type เปลี่ยนเป็น Type สองนี่ นี่เลยโอ้โหโคตรได้อารมณ์อ่ะ นี่อุณหภูมิระยะทางสะสม เกียร์ เดี๋ยวมาดูรอบแล้วก็ความเร็วกันมันจะขึ้นยังไงนะครับ เวลาอยู่ตรงนี้ โอ้มันมันมันโอ้โหทำให้อรรถรสในการขับขี่เราเนี่ย มันน่าขับขึ้นมากอ่ะเออดูดูโอ้โห ยิ่งมาดูเรือนไมล์ตัวสนามเนี่ย โอ้โหยิ่งได้อารมณ์ความสปอร์ตนะฮะข้อเสียของหน้าจอ TFT คือ ขี่แล้วจะทำให้หลงทาง <laughs> ข้อดีคือสวย แปลกใหม่รุ่นใหม่ทันสมัย ดี <laughs> ดีทุกอย่างเลยของใหม่
Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu call, vete dame duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้เจอกับผมเคโต้ตามสัญญานะครับคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ TFT ของ แซด ยี่สิบห้า อาร์ บักงูเขียวของผมนะฮะสิ่งที่ต้องมีก็คือมี สาม อย่างนะฮะที่เราจะทำการเปลี่ยนหน้าจอ สาม อย่างนี้จะเป็นของตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ แซด ยี่สิบห้า อาร์ อย่างที่หนึ่งนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือหน้าจอ TFT จอสีนะฮะจอตัวใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะอย่างที่สองก็คือปลั๊กนะครับเว้ย ปลั๊ก ปลั๊กแปลงนะครับปลั๊กแปลงจากเรือนไมล์เก่าเข้าสู่เรือนไมล์ใหม่นะครับแบบตรงรุ่นนะฮะ เสียบเข้าไป ปุ๊บแล้วฝั่งนี้ตัวเมียก็จะไปเสียบเข้ากับตัวรถที่เป็นตัวผู้กึ๊บ นะฮะอย่างที่สามนะครับ นี่เลย ตัวแป้นรองเรือนไมล์นะฮะหรือว่าขาจับเรือนไมล์นั่นเองนี่เลย ตัวนี้ก็เบิกศูนย์มานะฮะผมเบิกศูนย์คาวาซากิมาเลยตอนนี้ของแท้ตรงรุ่น แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะสามารถใส่กับตัวปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้นะครับผมเบิกไว้ตั้งแต่ต้นปีละก็มีโปรเจกต์ตั้งแต่ ตัว สองพันยี่สิบสาม ออกมาก็มีโปรเจกต์ที่จะทำเลยผมก็เลยเบิกไว้ของตัว สองพันยี่สิบสาม นะฮะแล้วก็นี่เลยนี่คือเรือนไมล์ของเราเราจะใส่เข้าไป ตรงเป๊ะ นะครับแล้วเราก็จะส่วนนี้ไปใส่แทนของเดิมของบักงูเขียวนะ มาดูกันมาดูกัน
ชุดนี้ก็จะเป็นของเดิมของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ตัวปี ยี่สิบ นะครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนออกก็คือนี่แหละ ตัวแป้นรองเรือนไมล์ขาจับเรือนไมล์ นะครับ เราจะเปลี่ยนออกใส่ตัวใหม่เข้าไป แล้วก็พร้อมหน้าจอปึ้งเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะ
ผมจะรื้อชุดนี้ออก หน้าจอออกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ โอเคเราคลายน็อตออกหมดแล้วนะครับคลายน็อตไฟลิ่งออกหมดแล้วเรามาถอดอันนี้จะเป็นปลั๊กของเรือนไมล์ นี่ จะมีคลิปล็อกอยู่ข้างล่างเอาดึงออกได้เลยนะครับแล้วก็ เรามาถอดตัวรองแป้นรองเรือนไมล์กันนะครับ เรียบร้อยออกมาแล้วนะครับเรือนไมล์แล้วก็แป้นโอเคครับตอนนี้เราก็ใส่เรือนไมล์เข้าไปกับตัววางเรือนไมล์เรียบร้อยนะครับเป็นชุดนี้เลย ใส่เข้าไปแล้วยึดน็อตเรียบร้อยนะฮะโอเคเรามาติดตั้งใส่รถกันเลยเห็นไหมง่ายๆนะฮะมา ติดตั้งเรียบร้อยนะใส่แป้นเรือนไมล์เข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ รูยึด เข้ากับหน้ากาก นะครับตรงรูนะครับแล้วก็ รูยึดเข้าแฟริ่งข้างนะครับตรงรูที่เดิมเลย จุดเดิมเลยสวยๆเลยนะครับ นี่ฝั่งซ้าย ปึ๊บรูเดิมสวยๆนะครับ นี่หน้าจอเข้าตำแหน่งเรียบร้อยเดี๋ยวประกอบตัว ซ็อกเก็ตนะครับปลั๊กของเรือนไมล์เข้าไปนี่นะครับตัวสำคัญเลยนี่คือ ปลั๊กของเรือนไมล์นะครับตัวต่อนี่เคยนี่ปลั๊กเก่าเสียบเข้าไป เป๊ะ ตัวใหม่เสียบเข้าไปเป๊ะมานี่ขอบชิวเข้าไป ขั้นตอนสุดท้าย ตรงเป๊ะ โอเคใส่ชิวหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับอุดกระจกนะครับ โอเคครับประกอบเข้าเสร็จเรียบร้อยนะนี่หน้าจอเข้าตำแหน่งสวยๆเลยเรามาเปิดทดสอบกัน
นี่ นะครับ รอบ หมื่นแปด สองหมื่น นะฮะ อันนี้เป็นเรือนไมล์ ตรงรุ่นของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ สองพันยี่สิบสาม เลยนะฮะ ต่อไปเราจะไปขี่ทดสอบแล้วก็ พูดความรู้สึกการใช้งานหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ Let's go
โอเคครับก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะฮะเราจะไปทดสอบหน้าจอเรือนไมล์ตัวใหม่ของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะฮะมาเปิดกุญแจดู อ่าหน้าจอ welcome กัน welcome กันนะฮะนี่คาวาซากิ สวยๆเลยนะฮะเกียร์ อ่าระดับน้ำมันระยะทางรวม อ่าความร้อนนะฮะก็ก็ อัตราการกินน้ำมันเวลา ความเร็วนะครับ แต่โหมดตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับพวกโหมด rain โหมดสปอร์ตโหมด อะไรต่างๆเรา ของเดิมเราไม่มีโหมดนะฮะแต่ว่าพวกอ่า traction quick shifter ใช้ได้ปกตินะฮะแล้วก็โหมด F ก็ยังค้างอยู่ตอนนี้เราจะใช้ตัวนี้ไม่ได้แล้วนะครับเรากดไปมันจะไม่เห็นมันจะไม่แสดงบนหน้าจอนะฮะก็คือปกติเราก็ไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วแหละสำหรับการเลือกโหมดตรงนี้นะฮะก็เราก็ค้างกันอยู่ที่โหมด F อยู่แล้วส่วนมากแล้วก็พวก traction quick shifter อะไรก็ก็เปิดค้างไว้อยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับการขับขี่จะเป็นยังไงการใช้งานนะฮะ อ่าเมื่อสตาร์ทขึ้นไฟเตือนเครื่องไฟ เอ บี เอส ทุกอย่างจะดับเป็นสภาพปกติเลยนะฮะ นี่เลย เกียร์ว่างเราใส่เกียร์เข้าไปนี่เกียร์หนึ่งขึ้นนะฮะมาดู นี่อันนี้ผมตีไฟฉุกเฉินนะฮะไฟฉุกเฉินขึ้น ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานี่เลย ไฟสูงขึ้นด้วยนี่ผมตีไฟสูงไฟต่ำไฟสูงขึ้นนะฮะเกียร์ทุกอย่างขึ้นหมดนะฮะ อุณหภูมิเรามาดูการวัดการกินน้ำมัน แน่ อัตราการกินน้ำมันแบบ real time นะฮะขึ้นให้ดู โอ้โห หน้าจอตัวใหม่สวยงามนะครับได้อรรถรสการขับขี่แบบตัวใหม่เลยนี่ ส่วนเวลาเราตั้งได้นะฮะเราไปตั้งตามเวลาจริงตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นแต่ว่าผมเพิ่งใส่จอยังไม่ได้ตั้งเวลานะฮะ ความเร็วก็ปรับเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียบร้อยนะฮะในเกียร์ห้านะฮะ แต่ผมยังไม่เข้าใจนะครับตรง ตรงโหมดสปอร์ตอะไรเนี่ยมันขึ้นยังไงนะครับมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเราขี่แรงแล้วมันเข้าสปอร์ต หรือว่าเราขี่เบามันจะเข้าเลนอะไรเงี้ยมั้ง เหมือนแบบว่ามันปรับให้มันมันมันแจ้งให้แบบ auto นะฮะในขณะที่เราขี่ช้าเนี่ยเหมือนมันจะเป็นแบบเลนนะฮะ แล้วในขณะที่เราขี่เร็วอ่ะกระแทกคันเร่งเนี่ย มันจะเป็นสปอร์ตเดี๋ยวอันนี้ผมผมคาดเดานะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตายตัวนะมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมันก็เลนเดี๋ยวมันก็สปอร์ต ตอนนี้ก็ช่างมันเถอะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้โหมดอะไรมันอยู่แล้วตอนนี้เราใช้แค่โหมด F โหมด Full แบบ Full Option นะฮะไม่ได้ลดทอนกำลังเครื่องยนต์
โอ้โหดูรอบดูรอบอืมลืมมาให้ดูรอบนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปที่สถานที่ที่ไม่มีคนโอ้ดูรอบเครื่องยนต์นี่รอบเครื่องยนต์ขึ้นด้วยนะฮะ ปึ๊บโอ้โหเบรก สิบล้อ เนี่ยระยะทางรวมสะสมได้ สองกิโลเมตรนะฮะ หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้เป็นหน้าจอใหม่นะครับมือหนึ่งเลยยังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะผมได้มามือหนึ่งเลยแล้วก็หายากมากนะครับตรงนี้ รอบเครื่องยนต์ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น นะครับ redline ตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ตัวนี้เป็นหน้าจอเรือนไมล์ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ สองพันยี่สิบสาม นะฮะ อ่าดูรอบดูรอบ อ้าวรอบฟาดปกตินะฮะรอบขึ้นปกติเลย แสดงว่าการใช้งานฟังก์ชันทั่วไปที่เราใช้กันเนี่ยที่สิ่งที่จำเป็นที่ใช้กันอยู่เนี่ย มันขึ้นหมดนะฮะ อ่าอย่างเช่นสำคัญ หนึ่งเกียร์ นะฮะสองรอบเครื่องยนต์ อ่าสามระดับน้ำมันนะฮะเป็นสิ่งสำคัญนะฮะสี่ความเร็วนะฮะสำคัญ ห้าอุณหภูมินะครับ อ่า เวลานะฮะวันนี้อัตราการกินน้ำมันนะฮะ แบบ real time แต่แบบสะสมผมยังไม่รู้ว่าปรับได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหลังจากใช้งานไปนะฮะแล้วก็ระยะทางรวมอันนี้ก็สะสมระยะทางให้นะครับ โอ้หน้าจอสวยอะ่ะ นี่ขี่ไปผมจะเสียสมาธิการขับขี่ไหมเนี่ยเพราะว่ากำลังเห่อเรือนใหม่ๆแบบว่าขี่ไปก็มองแต่หน้าจอตัวเองนะ <laughs> ก็หน้าจอมันสวยครับน้องๆปะ เฮ้ยขี่สนุกขึ้นนะเนี่ย มันแบบว่าให้มุมมองเหมือนแบบเราได้รถใหม่อ่ะ เออ เหมือนผมได้รถใหม่เลยนะเหมือนเหมือนเหมือนผมขี่รถรุ่นใหม่เลยตอนเนี้ยแล้วก็ให้อารมณ์แบบเหมือนผมขี่อยู่บน แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะครับเพราะว่าผมเคยขี่ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ของเจ้าก๊อฟอยู่ครั้งหนึ่งนะก็ อ่า พาเนลหน้าจออะไรมันประมาณนี้เลยนะฮะ เออก็มุมมองการเห็นเนี่ยมันเหมือนแบบ เหมือนขี่ แซด เอ็กซ์ สี่ อ่ะตอนเนี้ยนะฮะ <coughs> สุดยอด ชอบชอบนะฮะก็ฟังก์ชันที่ขึ้นมาให้เนี่ยโหมดการเอ่ออะไรล่ะการแสดงผลที่ขึ้นมาให้เนี่ยถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับผมผมเป็นที่น่าพอใจเลยเพราะว่า มีในส่วนที่ผมต้องการที่จะดูเนี่ยครบถ้วนนะฮะ มีหมดเลยอันนี้เป็นพื้นฐานที่เราต้องจำเป็นที่จะต้องใช้นะฮะมีให้ครบถ้วนเลยก็ ถือว่า ไม่เสียหาย นะครับ กับเงินที่เสียไปถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือมันไม่ได้แปลงอะไรนะฮะ มันใส่แบบตรงรุ่น ตรงรุ่นแบบจ๋าๆเลยนะครับ อย่างเช่นแป้นรองเรือนไม้เนี่ย ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งไม่ได้ต่ออะไรนะฮะ ใส่เข้าไปน็อตทุกตัวจุดยึดเดิมหมดนะฮะ จุดยึดเดิมหมดเลย โอ้โห เอ้าลืมขันน็อต <laughs> ลืมขันน็อตตรงนี้ โอ้ยไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้เล็กๆน้อยๆนะฮะ แค่น็อตเองนะ โอ้โห หน้าจอ โอเค เดี๋ยวผมปรับเป็นโหมดสนามให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมปรับหน้าจอเป็นโหมดสนามให้ดู อ่า อันนี้เป็นโหมด เขาเรียกว่าโหมด street โหมดธรรมดา โหมดธรรมชาติแล้วผมปรับเป็นโหมดสนามให้ดูนะฮะ นี่ display Type เปลี่ยนเป็น Type สอง นี่ นี่เลย โอ้โห โคตรได้อารมณ์อ่ะ นี่ อุณหภูมิ ระยะทางสะสม เกียร์ เดี๋ยวมาดูรอบแล้วก็ความเร็วกันมันจะขึ้นยังไงนะครับ เวลาอยู่ตรงนี้ โอ้ มันมันมัน โอ้โห ทำให้อรรถรสในการขับขี่เราเนี่ย มันน่าขับขึ้นมากอ่ะ เออ ดูดู โอ้โห ยิ่งมาดูเรือนไมล์ตัวสนามเนี่ย โอ้โห ยิ่งได้อารมณ์ความสปอร์ตนะฮะ โอ้โห ผมตอนนี้ผมหลงทางแล้วเพื่อน ผมหลงทางแล้วไม่รู้บ้านผมไปทางไหนนะ <laughs> ไอ้ขี่มั่วมาเนี่ย เฮ้ย ทางลูกรังนี่ว่ะ กลับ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  โอ้โห เนี่ย เนี่ยแหละ ข้อเสียของหน้าจอ ที เอฟ ที นะฮะ ก็คือคุณจะขี่โดยไม่ดูทางนะ <laughs> ขี่แบบไม่มองทางนะฮะ มองแต่หน้าจอตัวเอง ปลื้มใจกับหน้าจออยู่ตอนนี้ กำลังหลง กำลังหลงกับหน้าจอใหม่ ตอนนี้ ไปทางไหนวะ อุ้ย กลับทางเดิมเนี่ย เออ โอ้โห โอ้ หน้าจอนี้ได้อารมณ์มาก ผมชอบชอบ ผม ผมชอบหน้าจอนี้อ่ะ ผมชอบโหมดไทป์สองเนี่ย มันแบบ อื้อหือ ขึ้นสปอร์ต อันนี้มีจับ จับเวลาต่อรอบสนาม โอ้โห เฮ้ย สุดอ่ะ เฮ้ย หน้าจอนี่มันอารมณ์สปอร์ตมาเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ ชอบชอบชอบ ชอบมากเลย ไทป์สอง โอ้โห แล้วแต่คนชอบนะฮะ มันมี มันมีให้เลือก ไทป์หนึ่ง ไทป์สอง มี มีให้สองไทป์ แต่ผมชอบไทป์นี้นะ โอ้ ผม ผมชอบแบบนี้เลย ผมจะค้างหน้าจอไว้นี่แหละ แบบนี้แหละ เดี๋ยวถ้าวันไหนเบื่อก็กลับไปใช้ไทป์หนึ่ง สับไปสับมาได้นะฮะ ทุกอย่างมันก็แจ้ง แจ้งการใช้งานอยู่เหมือนเดิม เกียร์ความเร็ว รอบ เวลา กินน้ำมัน เอ้ย แต่อันนี้ แต่อันนี้มันไม่มีน้ำมันน่ะ เฮ้ยไม่มีแจ้งน้ำมันไทสอง ไทสองไม่มีแจ้งแจ้งอ่าปริมาณน้ำมันนะฮะไม่มีไม่มี อ๋อ ข้อเสียไทสองคือไม่มีแจ้งอัตราปริมาณน้ำมันในถังนะฮะ โอเค ความร้อนขึ้นวิ่งสี่สี่ โอ้แต่ว่า ต้องยอมรับเลยว่า หน้าจอ TFT เขา สวยจริง สวยแล้วก็ มองดูง่ายสบายตาแล้วก็ เรียกว่า ทันสมัยนะฮะเพราะว่ารถทุกวันเนี้ย <coughs> หลายๆรุ่นเนี่ยมันเป็นจอสีกันหมดแล้วนะฮะ มันเป็นจอสีกันหมดแล้วก็ใครที่เป็นจอแบบเข็มอยู่ก็ อย่างว่าเนาะเราก็ไม่ได้มีเงินที่จะไปซื้อรุ่นใหม่ตามกระแสตลอดนะฮะแต่ว่ารถบางรุ่นนะฮะที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะเปลี่ยนหน้าจอได้อย่างเช่น พวก Ninja สี่ร้อย Z เก้าร้อย ZX หก ZX ยี่สิบห้า อาร์ อย่างเงี้ยครับมันสามารถเอาเรือนไมล์ ของรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนแปลงจากแบบเข็มกึ่งอนาล็อกนะฮะ ซึ่งเปลี่ยนเป็น TFT เนี่ยมันสามารถเอามาใช้ด้วยกันได้นะฮะ แต่จะมีรุ่นหนึ่งพี่ใหญ่เขานะฮะไม่ยอมให้เปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยนไม่ได้เลยก็คือ ZX สิบ อาร์ นะฮะเสียดายจริงๆถ้า ZX สิบ อาร์ ใส่หน้าจอนี้ได้มันจะสวยงามอลังการมากตอนนี้บอกงูเหลือมของผมกำลังทำการ แปลงแฟริ่งเป็นตัวใหม่อยู่นะฮะเพื่อนก็ใครที่ <coughs> สนใจใน ZX สิบ อาร์ ตัวใหม่นะฮะที่ประเทศไทยไม่มีขายนะฮะไม่ได้นำเข้ามาขายนะฮะ ผมแปลงเป็นตัวใหม่แล้วมันก็จะให้อารมณ์ ZX สิบ อาร์ ณโมเดลปัจจุบันที่วางขายอยู่ในตลาดทั่วโลกนะฮะแต่ไทยไม่วางขายนะฮะก็ในไทยแปลงไปแล้วไม่ถึงสิบคันนะฮะแน่ๆเลยไม่ถึงสิบคันแน่ๆแล้วก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะที่กำลังแปลง ZX สิบ อาร์ อยู่ ซึ่งเป็นแฟริ่งใหม่ยกคันนะฮะใส่แฟริ่งทั้งคันเป็นตัวใหม่นะฮะก็เป็นยังไงก็ฝากติดตามนะฮะช่อง Bigbike Story ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะเพื่อนๆฝากติดตามนะครับการแปลงเรือนไมล์ ZX ห้า อาร์ ก็ดีหรือจะเป็นแปลง แฟริ่ง ZX สิบ นะฮะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดทุกอย่างที่มีนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับ ก็ เข้ามาในหน้าจอต่อนะฮะก็ อ่ะในส่วนของ ZX สิบ อาร์ ที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยอันนี้ผม เสียดายมากนะฮะเพราะว่า แปลงแฟริ่งเป็นตัวใหม่แล้วเนี่ยมันขาดอยู่อย่างเดียวคือ ขาดหน้าจอสี TFT เนี่ยครับ จุดนี้เลยโอ้โห ถ้าแปลงหน้าจอสี TFT ใส่ ZX สิบ ได้เนี่ยมันจะสมบูรณ์มากๆหน้าจอสี แฟริ่งใหม่แบบแหลมคมโอ้โหมันจะสวยงามมากนะฮะเสียดายมาก ก็ได้คันหนึ่งไม่ได้คันหนึ่ง <laughs> แซด ยี่สิบห้า อาร์ ได้เรือนใหม่ๆ <laughs> แต่ fairing เดิมนะฮะก็เดี๋ยวรอดูมันเปลี่ยนอ่า new model ดูนะครับ แซด ยี่สิบห้า อาร์ ที่มันหลังจากที่เขา all new เนี่ยเขาจะทำ fairing มาทรงไหนแล้วก็ มาดูกันว่ามันจะแปลงได้ไหมถ้ามันแปลงได้ผมก็จะแปลงเป็นตัวใหม่ด้วยนะฮะนี่ผมจะตามกระแสไปอย่างเงี้ยแหละ ผมมีอะไรมาใหม่ผมจะใส่ให้หมด <laughs> ชอบนะฮะใครขี่ไม่ขี่ไม่สนผมไม่ขายนะฮะผมจะขี่อยู่อย่างนี้ตลอดใครมีเพื่อนขี่ติดต่อมาผมได้เลยผมขี่ตลอด แซด ยี่สิบห้า อาร์ ไม่ขายแน่นอนนะเป็นรถตัวรักของผมเลยคันนี้นะผมก็จะแต่งเรื่อยๆนะแต่ว่าจะขี่น้อยหน่อยนะฮะใครอยากเห็นผมทำคลิป แซด ยี่สิบห้า อาร์ ก็ฝากคอมเมนต์ request เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมอ่าจะพยายาม ขี่ให้มันเยอะๆนะฮะก็ตอนนี้กำลังเห่อ แซด สิบ อยู่ยิ่งถ้าทำ fairing ใหม่เสร็จโอ้โหยิ่งจะเห่อหนักมาก <laughs> เพราะว่า เนาะอย่างว่าเนาะเราทำรถมาใหม่เนาะเราก็อยากขี่ให้มันตัวใหม่อ่ะแบบมันก็เห่อแล้วตัวนั้นมันตัวพันด้วยอะดิเออส่วนตัวนี้ก็ขี่สนุกนะฮะไม่ทิ้งนะฮะขี่สนุกจริงก็สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบความเร็วไม่ได้อะไรกับอัตราเร่งไม่ได้อะไรมากมายขี่ช้าๆเสียงสี่สูบรูปทรงหล่อๆโอ้โหตอบโจทย์นะฮะเพราะโจทย์แต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆบางคนชอบกระโชกโฮกฮากบิดเป็นมาบิดเบิ้ลยกล้อกันนั้นก็ว่ากันไปมันก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะฮะอ่าโจทย์แต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆอะไรที่ตอบโจทย์เราก็เลือกรุ่นนั้นนะฮะโอเคนะฮะก็ หลังจากทำการทดสอบมาเป็นที่น่าพอใจนะฮะชอบมากหน้าจอสวยตัวนี้ขี่รถไม่ดูทางแล้วตอนนี้นี่คือข้อเสียนะ <laughs> ข้อเสียมีอยู่คือ ข้อเสียของหน้าจอ ที เอฟ ที คือ ขี่แล้วจะทำให้หลงทาง <laughs> ข้อดีคือสวย แปลกใหม่รุ่นใหม่ทันสมัย ดี <laughs> ดีทุกอย่างเลยของใหม่ <laughs> โอเคครับตอนนี้ผมกำลังขี่เข้าบ้านแล้วก็จบการทดสอบเรียบร้อยนะครับก็ ใครอยากเห็นจุดไหนอีกหรือมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติม บอกกล่าวกันได้คุยพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับก็วันนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับในการรีวิวเรือนไมค์ ที เอฟ ที หน้าจอสีตัวใหม่ แซด ยี่สิบห้า อาร์ ก็หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ